คือหนูเป็นเด็กอายุแค่ 15 เอง ยังไม่ได้เข้าสู่วัยแก่ที่แบบผมร่วงเป็นหย่อมขนาดนั้น แต่ก็มีปัญหาเหมือนกัน มีงานเต้นตลอดถักติดหัวแน่นๆ เพราะว่าเราเต้นบ่อยแล้วก็ทำผมบ่อย โดนสเปรย์อัดบ่อย ผมหนูขาดง่ายขึ้น ผมมันร่วงเยอะมาก สางก็ร่วงเป็นกำมือเลย เวลาสระผมแค่หวีผมอะผมร่วงมัดออกมาเหลือแค่นี้ บางผิดปกติเลยมันเห็นหนังหัว หัวขาวมากกว่าคนอื่นเลยแล้วหัวมันไม่เคยเป็นแบบนี้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งหรือเปล่าแบบมันร่วงเยอะจริงๆ ตั้งแต่เด็กอะหนูไม่ได้เป็นคนผมบาง คือมัดแล้วมันก็ยังดูเป็นพวง ก็ไปหาพวกยาสระผมตัวสเปรย์แต่มันก็ยังไม่ได้เห็นผลขนาดนั้น ตัว ALOSOL เนี้ยค่ะ เราก็เลยลองกินดู 2-3 อาทิตย์แรกก็รู้สึกแล้วว่าผมมันร่วงน้อยลงเห็นชัดเลย แล้วก็หัวมันน้อยลง หนูลองหวีจับจับแค่ 3 อาทิตย์อะเห็นผลแล้วอะเรื่องผมขาดหลุดร่วงเลยค่ะก็ทำผมเหมือนเดิม มันไม่ได้ร่วงเท่าเมื่อก่อน ผมเรายังมีความแข็งแรง แม่เขาก็ทักว่าผมร่วงน้อยลง มันไม่ได้มันเท่าเมื่อก่อนแล้วนะ สร้างความมั่นใจ หนูรู้สึกว่าหนูอยากมีผมที่หนา อยากมีลูกผมที่เยอะขึ้น อยากมีผมที่แข็งแรง ทานต่อค่ะ ยิ่งกินยิ่งดีหนูรู้สึกนะ ก็ลูกผมมันเยอะขึ้น แล้วก็มันเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนดีค่ะ แล้วหนูคิดว่าถ้าเรากินในระยะยาวอ่ะ มันก็เสริมสร้างให้ผมเราแข็งแรงมากขึ้น คือหนูเป็นเด็กอายุแค่ 15 เอง ยังไม่ได้เข้าสู่วัยแก่ที่แบบผมร่วงเป็นหย่อมขนาดนั้น แต่ก็มีปัญหาเหมือนกัน ภายในระยะเวลาเดือนครึ่งที่หนูกินนะคะ มันเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งผมที่ร่วงน้อยลง แล้วก็รู้สึกว่าแข็งแรงมากขึ้น เพราะเราเป็นคนทำผมเยอะแต่ตอนนี้มันเหมือนก็เริ่มขึ้นมาและเริ่มขึ้นมาแล้วมันจะเริ่มยาว ก็เลยรู้สึกว่าหนูอยากแนะนำ ALOSOL ของพี่ภรภัทรค่ะ หนูรู้สึกว่าคือเขาเป็นเพื่อนแม่หนู และหนูก็เชื่อมั่นในตัวเขาว่าเขาจะทำของที่ดีมาให้หนูทานด้วย แล้วก็ทำให้ทุกคนทาน แล้วก็ให้ตัวพี่ภรภัทรเองทาน หนูอยากแนะนำทุกคนค่ะ